เข้ามาฟื้นฟู โรคไตที่ Airmed Clinic นะคะ ครบ 1 เดือนแล้วค่ะ เวลานอนกลางคืนนอนกลางคืนนี่ก็หลับสนิท หลับตื่นมาเข้าห้องน้ำ ประมาณ2 ครั้งค่ะ แต่ก่อนนี่เข้าครั้งหนึ่ง กดชักโครกประมาณ3 ครั้งเพราะมันยังมีฟองอยู่เดี๋ยวนี้ ครั้งหนึ่ง บางวันก็2 ครั้ง บางวันก็ครั้งหนึ่งค่ะ ที่กดชักโครกนี่นะคะเวลาฉี่ก็ไม่ค่อยมีฟองค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ปัสสาวะคืนนึงไม่เกิน2 ครั้งค่ะ แล้วก็กดชักโครกบางวันก็ได้ครั้งเดียวก็ไอ้ฟองมันก็หาย
ไม่มีฟองอ๋อ
บางครั้งก็ถ้ากินเยอะ กินไอ้พวกอันเนื้อเยอะมันก็กด2 ครั้งอะค่ะ
อ๋อแต่ว่าคือไอ้ที่บอ
โดยส่วนรวม
กว่าปัสสาวะน้อยลงคือหมายถึงว่าตื่นมาปัสสาวะกลางคืน
น้อยลงค่ะ
น้อยลงใช่ไหมคะอ๋อ
หลับสนิทขึ้นค่ะ
โอเค
ด้วยโปรแกรม Shockwave พลังงานต่ำแบบ EHAT ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตในไตให้ดีขึ้น ช่วยสร้างเส้นเลือดฝอยใหม่ และฟื้นฟูการทำงานของไต